สวัสดีครับ สแตมป์ล้อซิ่งครับ ชมฟอร์จูเนอร์นะครับ รีเจนเดอร์จากขอนแก่นนะครับ FC มาจัดชุดใหญ่ครับ ล้อยางโช้ค จัดทรง ตั้งศูนย์นะครับ ร้านเราตั้งเองนะครับ อันนี้ปีกนกเดิมนะครับ นี่ทรงประมาณ 2 นิ้ว ล้อ SPP สีแท้ๆยางโตโย ST3 ฝาครอบดุม โช้คหน้า Profender Mono โช้คหลัง Profender Piggyback รับประกันความหล่อครับ คันนี้หักเทิร์นล้อใช้งบอยู่ 40,000 กว่าบาทนะครับนี่ โอเคครับสวัสดีครับ